สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ นี่ก็ อยู่คอกงัวพี่น้อง คอกงัวครับบ่แม่นบ่แม่นฟาร์มเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะกรกฎาคมเนาะพี่น้อง ก็ จะพามาย่าง ชมเบิ่งงัวเนาะในคอกเนาะพี่น้องที่ว่าจะเอาออกตลาด แลงนี้เนาะพี่น้อง แลงวันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้เนาะพี่น้อง ก็ตลาดใดก็ ไปเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ คงจะรู้อยู่ว่ารถคันใดเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวพาย่างชมกันเนาะ ก็มาพี่น้องก็สิพาย่างชมเนาะงัวที่ว่าจะออกตลาดเย็นนี้เนาะพี่น้องก็คือบ่ได้ใช้ระบบขุนเนาะพี่น้องใช้ระบบแบบว่าซื้อมาขายไปเนาะพี่น้อง เงินเฮาสิมีหมุนเวียนตลอดพี่น้อง งบก็บ่จำเป็นต้องใช้หลายครับ บ่เกินสองแสนซื้อสบายสบายเนาะเนี่ย ใส่จั่งซี้พี่น้อง ก็จะเป็นเล่เนาะ มื้อนี้ก็ สิส่งเล่เข้าประกวดหลายอยู่พี่น้อง ประมาณห้าหกตัวเนาะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเนาะ ใส่สามหมื่นกว่าสี่หมื่นพี่น้อง เอาตะมิงไปใส่วันนี้
โอ้ บอกบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามันก็เป็น
นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ก็มัน มันก็จะบ่แม่นเล่เลือดสูงเนาะก็จะเป็นเล่แบบผสมมันเนาะ อันนี้ก็จะได้เลือดแน่พี่น้อง ก็จะมีแต่ตัวผู้ครับ ก็เฮา ใส่ ตัวนั้นติมันใหญ่มันหนา ตัวนี้นี่บาง
ไปมาทะลุตัวนั้น
เนี่ยพี่น้อง ก็สิรุ่นๆเดียวกันครับเฮาบ่ต้องซื้อมาขุนเองพี่น้องเฮา ใช้ระบบแบบว่าจัดหาเนาะ เงินเฮาบ่ต้องนอนพี่น้องสามารถซื้อขายได้ตลอด เนาะสามารถซื้อขายได้ตลอด ก็ นี่แหละพี่น้อง ถึงบอกว่าถ้าเกิดอยู่บ้านเนาะเฮาบ่ได้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวขายก็ได้พี่น้อง แต่เฮาจะต้องเลือกให้มันถูกประเภท การเบิ่งเนาะเฮ็ดจั่งใดงัวมันสิมีราคาแม่นอยู่อายุส่ำกัน แต่เราต้องไปเบิ่งผิวพรรณแล้วก็รูปลักษณะของเขาพี่น้องว่าเขาเป็นจั่งใดเนี่ย แบบเนี้ยคือว่าพวกฟาร์มเห็นเขาก็สนใจแล้วพี่น้องเนื้อหนังเขาใหญ่ เนาะย่นย่านใหญ่ดีพี่น้อง ก็บ่ได้ดื้อพี่น้องเขาก็สิเล่นนั่นล่ะ อ่ะก็สิมีในคอกอีกชุดหนึ่งเนาะพี่น้อง ชุดนี้ก็จะเลี้ยงเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะเป็นเป็นงัวน้อยงัวขะไส้ งัวไทยงัว ลูกผสมเนาะ ชุดนี้ ก็จะจะเลี้ยงไปก่อน ก็จะมีหลายตัวอยู่ครับก็จะเอาออกแค่ตัวผู้ตัวเดียวฟังผลเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกพี่น้อง อันนั้นจะเป็น เป็นสามสามสายพันธุ์แต่ว่าติดไทยมาพี่น้อง นี่ ก็เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในคอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงัวไทยงัวขระใส่เนาะพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ เบิ่งดีๆพี่น้องตามจริงอ่ะ คือว่า ช่วงหน้าเขาน่ะ ถือว่าสวยเลยพี่น้อง แต่ว่าช่วงท้ายเขาเนาะมันติดไทยมาหลายพี่น้อง มันติดไทยมาหลายแต่ว่าช่วงหน้านี่คือว่าสมบูรณ์มากเลย คือว่าสายขุนนี่สนใจเลยพี่น้องคันแม่นว่าเขาได้ความสูงแล้วก็ท้ายมากก็คือเป็นงัวพันธุ์ดีๆเลยพี่น้อง เป็นเหล่มันแบบ เป็นที่น่าสนใจเลยแหละงัวประเภทนี้เนาะแต่เสียดายที่ว่าเขาติดไทยมาหลายพี่น้อง เขาได้มาครึ่งส่วน <laughs> ได้มาครึ่งส่วนอีกครึ่งส่วนเป็นงัวที่แบบเขาบ่ต้องการพี่น้อง นี่ก็สิลักษณะแบบนี้เนาะ ราคาก็สิบ่สูงปานใดครับเพราะว่าเขาตีเป็นราคาเนื้อเนาะ นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นงัวขะไส้พวกงัวไทยครับ งัวไทย ส่วนน้ำเบกก็จะมีมีบล็อกแม่พันธุ์ครับก็จะกักไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ แม่พันธุ์นะเดี๋ยวพาพาเบิ่งอีกพี่น้องเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งอีก โอ้ย อ่ะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้อง เป็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นบล็อกแม่พันธุ์เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ สำหรับผู้ที่ว่าต้นทุนบ่สูงเนาะแต่ว่าเป็นได้แม่ลูกแล้วก็เป็นเป็นเหล่โบราณนะพี่น้อง อย่างผมก็บ่ฮู้เขาสิเอิ้นสายพันธุ์ใดเนาะแต่ว่า เขาก็ให้ลูกดีพี่น้องนี่ก็คือลูกของเขาเนาะ ลูกตัวแม่ แบบ งบบ่ต้องสูงแฮงพี่น้อง ก็ได้แม่ลูก ส่วนจั่งซี้ก็คือ <laughs> ราคหมู่นี้นี่ก็จะราคาสูงเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็จะ ก็ได้ตามตามเลือดเขาเนาะตามสายพันธุ์เขาเนาะ ส่วนหมู่นี้ก็จะเป็น ออกเป็นไทยแล้วพี่น้องก็สิผสมไทยเนาะสิติดไทยมาหลายเนาะ หุ่นเพิ่นก็จะน้อยๆเนาะสิประมาณนี้พี่น้อง งัวก็จะเลี้ยงประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดรายได้เนาะส่วนงัวตัวพุ่นงัวจับฉลากพี่น้อง ของของตำรวจเนาะพูนพุ่นห้องอยู่พุ่นพี่น้องอยู่ปลายนิ้วผมเลย ซูมเบิ่งฮอดบ่ อ่าโอเคเห็นอยู่พี่น้องพูนพุ่นใกล้ๆปลายนิ้วผม ปลายนิ้วเด้อนี่นี่นี่ นี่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  นี่พี่น้อง ก็เป็นงัวที่เขาจับฉลากกันเนาะที่ว่าตัวละร้อยอยู่อำเภอคือหยังประมาณนี้แหละพี่น้องผมก็บ่ได้ บ่ได้ติดตามเบิ่งเนาะบ่ได้ติดตามข่าวเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาบ่ต้องขุนเนาะเพราะว่าบางคน บางคนมีเอ่อมีมีวงเงินที่จำกัดเฮาก็ จะเลี้ยงประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ส่วนผมก็ ก็มันคล้ายๆกับว่าฟรีสไตล์พี่น้อง <laughs> งัวตัวใดที่ว่า เฮาซื้อมาแล้วมันผอมเกินไปผมก็ต้องเอามาเลี้ยงก่อนพี่น้อง เลี้ยงเลี้ยงก่อนเพื่อที่จะ ให้เขาได้กินเนาะหัวอาหาร เอ่อกระตุ้นหัวอาหารเขาฉีดยาบำรุงเขาจังซี้พี่น้องให้เขาได้อยู่ก่อนอาจจะเป็นเดือนสองเดือน เนาะตามที่ว่ากำลังเฮาที่ว่า เป็นเงินที่เฮาบ่ได้ไปเอาไปใช้อย่างอื่นเนาะ ก็ให้มันอยู่นำงัว แบบยาวๆได้พี่น้อง อันนี้มันมันมันซนเขาพี่น้องแม่นี่มันซนเขาผมก็เลยต้องผูกไว้ น่าจะหิวน้ำแล้ว ผูกไว้นั่นมันอึ๊บมันก็จะดิ่งใส่เขาเลยเด้ ชนเขาเป็นแม่ใหญ่เนาะเป็น นี่ก็ เตรียมครับเตรียมเตรียมที่จะขนแล้ว ก็แกก็จะเตรียมรถเนาะก็รถคันนี้แหละพี่น้อง ก็ ไปอุดหนุนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เฒ่าแก่ในห้างไปอุดหนุนเนี่ย นี่ก็จะปล่อย ปล่อยยางเหรียญข้างนอก ตอนนอนเบิ่งคือขนาดเลยบักทึกนี่ <laughs> ว่าอู้ ซื้อมาจะได้ได้งามแต่พัดลูกขึ้นระดากดีบเลยบ่นี่โอ้ย ข้อนี่เป็นตับเลย ปล่อยครับหมู่นี่ปล่อย ดุดออกเองได้เนาะหากินข้างนอก ก็ตัดหญ้ามาให้เพิ่นกินน้องว่านเลยพี่น้อง ทั้งกินทั้งขี่ใส่ละหมู่นี่ ไปได้เบิดพี่น้อง งัวน้อยมันออกได้พี่น้อง ก็แนะนำอีกอย่างพี่น้องถ้าเกิดเฮ็ดคอกงัวหรือคอกควายเนาะ ที่ว่าเราสามารถเฮ็ดทีเดียวให้มันจบพี่น้องอย่า อย่าเฮ็ดหลายรอบก็คือ เฮ็ดช่องสี่เหลี่ยมคือผิดนะพี่น้อง คือผิด ถ้าเกิดเป็นคอกไม้มันก็จะพอแก้ไขได้ถ้าเกิดเป็นคอกเหล็กห้ามเลยพี่น้องห้ามเฮ็ดเป็นช่องสี่เหลี่ยมเด็ดขาดเลย ใส่คำว่าเด็ดขาดเลยเพราะว่าหยังพี่น้องหนึ่ง องศาของขนาด ถ้าเกิดเราเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม มันจะใหญ่แล้วงัวออกได้พี่น้องแต่ถ้าเกิดเราเฮ็ดแนวเฉียงอ่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบแนวเฉียงอ่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นเฉียงเนาะ เฮ็ดเป็นเฉียงอ่ะก็คือ องศามันจะใหญ่ เพราะว่าหนึ่งเราสิเฮ็ด เฮ็ดได้ได้รองรับหลายชนิดพี่น้องแบบว่างัวควายที่ว่าเขาเขา เขาวัวเขาควายมันยาวเนาะมันก็จะออกได้แต่คันแม่นแบบเนี้ย มันจะออกยากพี่น้องเผลอๆติดครับพี่น้องเดี๋ยวตัดเหล็กเพื่อที่จะเอาหัว งัวหัวควายออกจากช่องเนาะ
ก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้คลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ